สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนกันนะคะในหน่วยนะคะ หลากหลายอารมณ์ วันนี้จะพูดถึงอารมณ์นะคะ อารมณ์ไม่พอใจนะคะ อารมณ์ไม่พอใจเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหนได้บ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะลูกว่าลูกจะไม่พอใจในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไม่พอใจก็อย่างเช่น ถ้าไม่พอใจเนี่ยเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็สีหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อเราไม่พอใจนะคะ อ่ะเป็นไงคะลูก ไม่ยิ้มเลยทำหน้าบึ้งหน้าบูดนะคะ ไม่ยิ้มเลย สีหน้าแบบนี้เป็นสีหน้าที่เราเนี่ยแสดงได้ว่าเนี่ยไม่พอใจแล้วนะคะ ไม่พอใจ นี่นะคะ ภาพต่อไปเห็นไหมคะ นะคะ เป็นภาพที่ไม่พอใจ ไม่พอใจนะคะ ก็ทำหน้าคิ้วขมวดนะคะ ไม่พูดกับใคร บางคนก็แล้วแต่จากการแสดงออกนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะแสดงออกการไม่พอใจอย่างไร บางคนไม่พอใจโกรธเพื่อน ไม่ยอมทานข้าว ไม่ยอมพูดกับเพื่อน ไม่ยอมพูดกับผู้อื่น ไม่พอใจนะคะ ก็วิ่งเข้าห้องและก็ปิดประตูนะคะ ก็แล้วแต่นะคะส่วนบุคคลว่าถ้าเกิดเราไม่พอใจนะคะ บางคนพอไม่พอใจนะคะ เลือกที่จะนิ่งนะคะ ไม่พูดกับใครนะคะ พอไม่พอใจเนี่ยบางคนก็ ขว้างปาสิ่งของนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งนะคะที่เด็กๆเนี่ยไม่ควรเอาแบบอย่าง และก็ไม่ควรทำนะคะลูก นะคะ ไม่พอใจเนี่ยเราก็บอกคุณครูก็บอกไม่ได้นะคะ ว่าตรงเนี้ยไม่พอใจเพราะอะไรนะคะ เพราะมันมีหลายอย่าง ที่เราหรือว่าบางครั้งที่เราไม่พอใจเนี่ย มันมีหลายเหตุการณ์นะคะ คุณครูก็ไม่สามารถบอกได้ทุกเหตุการณ์ แต่คุณครูจะยกตัวอย่างได้ อย่างเช่น ไม่พอใจนะคะ เพื่อนไม่แบ่งของเล่นให้ เราก็ไม่พอใจ ก็เคยมีนะคะในห้องเรียนของที่คุณครูสอนนะคะ ไม่พอใจเพื่อน เพื่อนไม่แบ่งของเล่นให้นะคะ ไปนั่งอยู่คนเดียวไม่ยอมพูดกับใครและก็ไม่ยอมเล่นกับเพื่อนนะคะ ก็มีหลายสถานการณ์นะลูก แต่ถ้าเกิดนะคะ เราไม่พอใจเพื่อน หรือว่าเพื่อนไม่พอใจเรา คุณครูนะคะแนะนำให้เด็กๆเนี่ยนะคะ พูดคุยนะคะ สนทนาพูดคุยกันดีๆนะคะ มีอะไรก็พูดกันดีๆนะคะ คุณครูอยากให้สถานการณ์นะคะ ไม่ว่าที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนนะคะ ไม่อยากให้มีสถานการณ์ที่ว่าคนหนึ่งคนใดนะคะ ไม่พอใจ ไม่พอใจนะคะ ไม่ถึงกับว่าโกรธนะคะ ไม่ถึงกับว่าโกรธมากนะคะ แต่ว่าแสดงอาการที่มันไม่พอใจขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ภาพเนี้ย ลูกดูสิคะ เขาไม่ได้โกรธมาก แต่เขาไม่พอใจนะคะ เขาเลยมีสีหน้าแบบนี้ ใช่ไหมคะลูก เห็นไหมคะ เมื่อเขาไม่พอใจ เขาจะไม่ยิ้มแย้ม ไม่แจ่มใสนะคะ เห็นไหมคะ คนที่หน้าไม่พอใจจะเป็นแบบนี้ถ้าเด็กๆไม่อยากมีสีหน้าแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เวลามีอะไรที่ไม่พอใจก็พูดกัน หรือว่าถ้าไม่พอใจกับผู้ใหญ่ก็บอกผู้ใหญ่ให้เข้าใจนะคะ แต่อย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆห้ามเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อันไหนที่ไม่ถูกต้อง สิ่งไหนที่ไม่ถูกต้อง ลูกต้องเชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ เพราะผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีอะไรที่มาสอนเราดีๆนะคะ แล้วก็หวังดีกับเด็กๆนะคะ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกกันนะคะ เรื่องนะคะ ฉันไม่พอใจเมื่อฉันไม่พอใจนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพ เมื่อฉันไม่พอใจเนี่ย ฉันจะมีสีหน้าอย่างไรนะคะ วาดภาพลงไป เมื่อฉันไม่พอใจ ไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ วาดภาพลงไป วาดภาพเสร็จแล้วต้องบอกด้วยว่าเพราะอะไรที่ฉันไม่พอใจนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนยังไม่ได้ตรงนี้ ให้ผู้ปกครองเขียนนำนะคะ และเด็กๆเขียนตามนะคะ วาดภาพเมื่อฉัน ไม่พอใจลงไปนะคะ เมื่อฉันไม่พอใจสีหน้าฉันจะเป็นอย่างไร เพราะ จุดจุดจุดเพราะอะไรนะคะ แต่ละคนนะคะจะมีเหตุผลที่ต่างกันนะคะ เมื่อเราไม่พอใจ เพราะอะไร คุณครูยกตัวอย่างเช่นของคุณครู คุณครูไม่พอใจเมื่อเด็กๆนะคะ ไม่สนใจเรียน ไม่สนใจ ไม่ฟังคุณครู คุณครูก็ไม่ชอบ คุณครูก็ไม่พอใจ แต่ว่าคุณครูก็ไม่ได้มีอะไรมาก คุณครูก็เฉยนะคะ แล้วคุณครูก็จะพูดกับเด็กๆว่าให้เด็กๆเนี่ยสนใจเรียนให้มากๆนะคะ ถ้าไม่นั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะไม่พอใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากเรื่องอารมณ์ไม่พอใจไว้เพียงแค่นี้นะคะ และคุณครูก็ขอฝากต่อไปว่า คุณครูก็ยังให้เด็กๆนะคะ อารมณ์ดีและมีความสุขในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย